นะครับให้เป็นภายในพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะแต่ละกลุ่มนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้นักศึกษาเนี่ยกลับไปทบทวนนะครับทบทวนเนื้อหาที่เรียนมาในทุกๆวิชา นะครับเนาะในทุกๆวิชาว่าเรามีความสนใจเรื่องอะไรนะครับเรื่องอะไร แล้วเราลองไปดูซิว่าในโลกของการวิจัยอะครับในโลกของการวิจัยเนี่ยเรื่องที่เราศึกษาเนี่ย เอ่อเราอยากจะศึกษาหัวข้ออะไรนะครับเนาะเราอยากจะศึกษาหัวข้ออะไร ดังนั้นเนี่ย นะครับในสัปดาห์นี้นะครับสิ่งที่จะต้องไปหาเลยก็คือหัวข้อของการวิจัย นะครับหรือหัวข้อที่สนใจที่เราจะทำการวิจัย เนาะ อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับเอาหัวข้อมาก่อนอันที่สองเนี่ยก็คือไปดูซิว่าเรื่องที่เราสนใจเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่มันใช้ในการแก้ปัญหา หรือใช้ในการพัฒนา อะไร เป็นการพัฒนาองค์กรเป็นการพัฒนาหน่วยหรือเป็นการพัฒนามทบหรือเป็นการพัฒนาด้านอื่นๆนะครับแต่หัวข้อวิจัยขอให้อยู่ในขอบเขตของการบริหารธุรกิจ นะครับการบริหารธุรกิจเราจะไม่เอาหัวข้อที่เป็น หัวข้อที่เกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐ เพราะ concept มันแตกต่างกัน นะครับนะเพราะ concept มันแตกต่างกัน ฉะนั้น วันนี้แต่ละกลุ่มขอให้ไปแบ่งกันนะครับแล้วก็ไปคุยกันให้ตกผลึกว่าเราจะทำวิจัย หัวข้อเรื่องอะไร เนาะหัวข้อเรื่องอะไรเช่นเราจะทำเกี่ยวกับ การพัฒนาสมรรถนะบุคลากร เราก็ไปดูซิว่าหัวข้อส่วนใหญ่ของการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรมันมีอะไรบ้างก็ร่างมาเป็นตุ๊กตา เราเอามาตั้งเป็นหัวข้อเรื่องของเราแต่ว่าขอให้เป็นเรื่องที่เราสนใจจริงๆหรือกลุ่มสนใจจริงๆนะครับ เนาะ แล้วต้องตอบได้ว่าเรื่องที่จะทำอะครับกลุ่มตัวอย่างกลุ่มเป้าหมายกลุ่มประชากร หรือ กลุ่มที่เราจะไปทำด้วยเนี่ยคือใครนะครับ การทำวิจัยให้จบเร็ว เนาะ การทำวิจัยให้จบเร็ว ส่วนหนึ่งมาจากการเข้าถึงกลุ่มประชากร ได้ง่าย นะครับอย่างเช่นเราจะทำสัมภาษณ์รัฐมนตรีอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มประชากรเนี่ยเราเข้าถึงยาก การวิจัยเราก็จะจบช้า ดังนั้นการทำวิจัยในครั้งนี้นักศึกษาต้องไปดูว่ากลุ่มประชากรที่เราจะทำเนี่ย เราเข้าถึงได้ง่ายไหมนะครับเราเข้าถึงได้ง่ายไหม นะครับดังนั้นไปดูซิว่างานวิจัยที่เราจะทำงานวิจัยที่เราสนใจกลุ่มประชากรเป็นใคร เนาะประชากร ประชากรขอให้แบบไม่ไม่ใช่น้อยเกินไปนะครับอย่างเช่นเราจะทำในหน่วยของเราแต่ในหน่วยของเรามีอยู่ยี่สิบคนอะไรเงี้ยครับ มันไม่สมศักดิ์ศรีเนาะ แล้วมันไม่สมศักดิ์ศรี มันไม่สมศักดิ์ศรีในพลแต่ละท่านดังนั้น ขอให้ทุกๆท่านที่จะขึ้นในระดับในพลในพันในหมื่นเนี่ย ช่วยหากลุ่มประชากรที่ มีจำนวนเยอะๆเช่น ประชาชนในจังหวัดสระแก้วเนี่ยมีอยู่ สองแสน กว่าคนเนี่ย เราจะได้เก็บแบบสอบถามกันได้ง่าย สองแสน กว่าคน นะครับ อีกอันหนึ่งที่จะต้องให้ไปหามาก็คือว่า หัวข้อที่เราจะทำเนี่ยครับมันไปแก้ไขหรือพัฒนาเรื่องอะไรนั่นแสดงว่าถ้าจะไปแก้ไขหรือจะไปพัฒนามันจะต้องมีโจทย์หรือมันจะต้องมีปัญหาที่มันเกิดขึ้นใช่ไหม นะครับมันจะต้องมีปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ ขอบเขตของการวิจัยคือเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการบริหารธุรกิจ เท่านั้น นะครับจะเป็นในเรื่องของการเงินบัญชีการจัดการการจัดการทรัพยากรมนุษย์การจัดการคุณภาพได้หมด ว่ามาเลยครับ จริยธรรมจริยธรรมที่เราเรียนไปการตลาดการตลาดได้หมด ขออย่างเดียวเราจะไม่ทำการวิจัยเรื่องความพึงพอใจ เพราะ ไม่มีใครเขาทำแล้วครับเลิก ยกเว้นประเมินอบต.ก็ทำ ดังนั้นในวันนี้ขอชื่อหัวข้อและโจทย์ของการวิจัยสั้นๆรวมถึงกลุ่มประชากร นะครับเนาะขอ concept หนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ นะครับเขียนจากการกลั่นกรองของ ทั้งสี่ท่านนะครับ ลงมานะครับ เนาะ วันนี้ผมให้ สิบคะแนนแรก ใครมีคำถามไหมครับสำหรับวันนี้ ส่วน สัปดาห์หน้าเราจะเจอกันนะครับขอนัดเลยนะครับขอนัดเลยเก้าโมงเช้าเราจะเจอกันแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยขออนุญาตเลิกเย็นนิดนึงเนาะขออนุญาตเลิกเย็นนิดนึงนะ เพราะเราไม่ได้เจอกันสองสัปดาห์ มีคำถามไหมครับสำหรับวันนี้
อาจารย์ครับขออนุญาต ถาม
เชิญเชิญครับเชิญครับ
ขอทวนโจทย์
ทวนโจทย์
นะครับ
ส่วนโจทย์นะครับ ข้อที่หนึ่งครับให้ไป ทบทวนนะครับ ให้ไปทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนมา แล้วก็ไปดูที่ว่าเราสนใจเรื่องอะไร ให้ไปเขียนมาว่า เรื่องหรือหัวข้อวิจัยที่เราจะทำเนี่ย เราจะทำวิจัยเรื่องอะไร อันนี้อันที่หนึ่ง สองเนี่ยไปดูซิว่า กลุ่มประชากรที่เราจะทำเนี่ย เราจะทำกับกลุ่มประชากรกลุ่มไหน นะครับ กลุ่มประชากรกลุ่มไหนนะครับ เลือกมาให้ชัด เนาะ
ครับ
แต่ว่าเลือกกลุ่มประชากรมาขอให้หาข้อมูลแล้วก็ระบุจำนวนประชากรมาให้ด้วยนะครับ เนาะ
ครับ
ให้ชัดเจนนะครับ เราจะได้คำนวณกลุ่มตัวอย่างได้ และอีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าเมื่อเราทำการเลือกหัวข้อมาแล้วเนี่ยหัวข้อของการวิจัยเนี่ยมันจะต้องเป็นโจทย์ในการแก้ไขปัญหาหรือเป็นการพัฒนา
ครับ
ดังนั้นเมื่อเราจะแก้ไขหรือพัฒนาเนี่ยมันจะต้องมี สภาพปัญหาถูกไหมสภาพความต้องการ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไปเขียนมาซิว่าไอ้ความเป็นมาหรือความสำคัญของปัญหาที่เราจะต้องทำการวิจัยเรื่องเนี้ย มันคืออะไรเขียนมาเนาะเช่น จังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับ มีบุคลากรข้าราชการเยอะแยะมากมายนะครับเยอะมาก เราคิดเป็นร้อยละสี่สิบของจำนวนประชากรในพื้นที่อย่างเงี้ยครับนะแต่ว่า เราต้องการพัฒนาสมรรถนะของข้าราชการในจังหวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยเราจะต้องพัฒนาสมรรถนะด้านใดบ้างอะไรเงี้ยครับไปดูมาสิว่าเขามี สภาพยังไงสภาพความเป็นมาและความสำคัญของปัญหายังไงเราถึงเขียนวิจัยในเรื่องนี้ครับ
ครับ
ครับ เชิญครับเชิญคำถามอีกต่อไป
มีแค่นี้ใช่ไหมครับโจทย์อาจารย์ให้มา
ใช่ใช่
ครับ
สรุปมาให้ผมหนึ่งแผ่น เอ สี่
ครับ ก็พอเข้าใจครับ เอาเอาเอาหัวข้อที่เราต้องการจะ
ครับ
ทำวิจัยแยกเป็น หัวข้อที่อาจารย์กำหนด ก็จะมี อาจารย์ให้มาเรื่องหัวข้อวิจัยอะไรกลุ่มประชากร
ครับครับ
จำนวนประชากรเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับที่เราเสนอไปมีปัญหามี อะไรบ้างความต้องการ
ครับ
แล้วก็ มีชาวบ้านมีประชากรในชาวบ้านจำนวนเท่าไหร่ อันนี้จำนวนชาวบ้านเนี่ยตามตามตัวเลขของ ของของตำบลหรือว่าเป็น ตามตัวเลขจริงหรืออาจารย์
เอาตัวเลขจริงที่เราอ้างอิงได้ประชากรในในที่นี้อาจจะไม่ใช่ชาวบ้านก็ได้ครับอาจจะเป็นนักธุรกิจอาจจะเป็นข้าราชการอาจจะเป็นทหารอาจจะเป็นตำรวจก็ได้
ครับ
อ่าต้องระบุให้ชัดว่าเราใช้ประชากรกลุ่มไหน ให้ชัดเจน
สมมติว่าเฉพาะกลุ่ม ครูก็คือครูกลุ่ม
ใช่
นักศึกษาคือนักศึกษากลุ่ม เกษตรกรก็คือเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะไม่ต้อง
ใช่ ใช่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 
ใครใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อ่าอย่างอ่าใช่ อ่า ไกลิถามไหมครับเหมือนจะสงสัยอ่ะเชิญเชิญเชิญไกลิถามสักหนึ่งคำถาม ไม่ไม่ได้ยินเลยครับ
ไม่ได้ยินเลย ไกลิไม่ได้เปิดไมค์ไหม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โลกปิดไมค์อยู่เลย ไมค์ปิดอยู่นะ
อ๋อ ไม่ผมมีปัญหาอ่ะท่านซาบูครับท่านซาบูน่าจะสงสัยหนักเลยเชิญครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับเชิญครับ
ได้ได้ยินไหมครับอาจารย์
ได้ยินครับได้ยินครับชัดเจนครับ
ก็งานนี้อาจารย์ที่ส่งวันไหนศุกร์พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ให้ส่งพรุ่งนี้ครับ
ครับก็ ตอนนี้กำลัง เดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยยังไม่เข้าใจอยู่ครับอาจารย์ครับ ยังงงอยู่
ท่านซาบูอยู่กลุ่มใคร
ยังไม่จับกลุ่มครับตอนนี้ครับ ยังไม่ได้แยกกลุ่มนะครับ
อ่าท่านชัยวัฒน์เชิญครับท่านชัยวัฒน์
สวัสดีครับอาจารย์ ก็เหมือนเหมือน พิซาบูครับก็คือตอนเดี๋ยวต้อง ได้จับกลุ่มแล้วก็คุยปัญหากันนิดก่อนครับถึงจะได้ตกลงใจว่ามีอะไรติดขัดไหมครับจะได้ถามอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับที่จะส่งเนี่ยขออนุญาตครับอาจารย์ที่จะส่งเนี่ยคือสรุปแต่ละคนก่อนใช่ไหมครับที่จะส่งพรุ่งนี้ คือคนละแผ่นก่อนใช่ไหมครับ
กลุ่มละหนึ่งแผ่นครับ
กลุ่มละหนึ่งแผ่นครับอ๋อผมนึกว่าทำเดียว อันนี้ทำเป็นกลุ่มก่อนนะครับ
ความจริงอ่ะรวมกันแล้วก็เสร็จวันนี้เลยก็ได้นะเนี่ยหลังจากคุยกับผมแล้วก็ทำไป แล้วก็เสร็จเลยพรุ่งนี้จะได้ไปซักผ้าให้ภรรยา จะได้เสร็จเสร็จ
ซักเรียบร้อยแล้วครับ
อาจารย์ครับให้ให้ให้ส่งส่งทางไหนครับส่งทาง
ส่งมาในกลุ่มไลน์เลยครับ
ครับทราบ
อย่าลืมเขียนชื่อให้ผมด้วยนะ
อันนี้แบ่งสองกลุ่มนะครับอาจารย์ครับ กลุ่มละเจ็ดใช่ไหมครับอาจารย์ที่ตกลงกันไว้ครับ
กลุ่มละสี่กลุ่มละสี่กลุ่มละสี่
เอาอาจารย์
เดี๋ยวจะมาตกลงอะไรกับผม
คนละเจ็ดอาจารย์
ฮะ
กลุ่มละเจ็ดนะครับ
อาจารย์ตกลงไว้เจ็ดนะคะ
คุยกันมานั่นนะครับ
ประท้วงกันเก่งๆห้องเนี้ย
ไม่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 ประท้วงครับเป็นผมอัดเสียงไว้อยู่ครับอาจารย์ครับ ขออนุญาตครับ
งั้นส่งวันนี้นะเจ็ดคนเนี่ยส่งวันนี้นะ
ครับครับ
ได้
แล้วมันจะได้กี่กลุ่มอ่ะมันจะได้กี่กลุ่ม
ก็ก็สองกลุ่มนะครับที่คุยกับอาจารย์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ที่อาจารย์ว่าโอเคโอเคแล้วครับ
อ่า ส่งวันนี้นะ กี่โมงกี่โมงนัดมาเลย
ไม่เกินเที่ยงคืนค่ะ
เดี๋ยว
ผมจะแหกขี้ตามาตื่นไหมล่ะ ผมจะแหกขี้ตาตื่นมาตรวจไหม
อาจารย์ก็ตรวจพรุ่งนี้ครับ
อาจารย์ตรวจพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ส่งมาภายในวันนี้อ่ะ ให้มันเรียบร้อยกระดาษแผ่นเดียวเนี่ย เจ็ด
ก็ส่งวันนี้ครับก็ส่งส่งมาอะไรวันนี้แต่พรุ่งนี้อาจารย์ก็ตรวจพรุ่งนี้
อืมอืม
อาจารย์เห็นแก่มันน้อยของหนูหน่อยค่ะอาจารย์
อ่าสุภากรมาไหมครับวันเนี้ย
มาครับ
อ๋ออยู่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่บ้านครับ
อ๋อรูปโปรไฟล์พร้อมลบมาก
อ่า
กรกฎมาไหมครับวันนี้
กรกฎ กรกฎไปไหน โอ้ยกรกฎ
วันวันนี้ใครไม่มา
มากินข้าวนอกบ้านเลยอาจารย์
อ๋อกินข้าวเหรอ อ๋อ วันนี้ใครไม่มาบ้างอ่ะ
หนึ่งสอง
แล้วซาบูเช็คยอด
ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อาจารย์ขออนุญาตครับอาจารย์
สองสามสี่ครบครบอยู่นะครับอาจารย์
อาจารย์พอมีตัวตัวตัวอย่างให้ดูไหมครับ
อะไรนะ ตัวอย่างเหรอ
พอมีตัวอย่างให้ดูไหมครับ
อ่ามีมีมีตัวอย่างกับมีเดี๋ยวผมส่งให้
หัวข้อมันครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
คนก็เยอะเยอะกระดาษก็แผ่นเดียวยังจะขอดูตัวอย่างผมและภูมิใจกับพวกคุณจริง
กระดาษกระดาษแผ่นกระดาษแผ่นเดียว
อาจารย์ครับ
เขียนยากครับ
อ่าเปอร์ที่พิมพ์ในคอมกับหรือ เขียนมือครับอาจารย์ยังไงก็ได้ใช่ไหมครับ
ความความจริงพิมพ์มาก็ได้ครับเพราะว่างานนี้มันมันจะต้องพิมพ์อยู่แล้ว
ครับอาจารย์ครับ
ใช่ แต่แต่ผมจะมีการตรวจการคัดลอกผลงานทางวิชาการนะ อย่าไปก๊อปปี้วางมานะครับถ้าผมตรวจสอบในระบบแล้วมีการก๊อปปี้วางมาผมหักสิบแต้ม ทั้งกลุ่มนะ
มีการพิสูจน์อักษรนิดนึง
ไม่ไม่ทำแบบนั้นหรอกครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวผมก็เชื่อมั่นอย่างนั้นครับว่าทุกคนจะไม่ทำอย่างนั้น คือน่าจะโอเคงั้นเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งครับผมใกล้ถึงตาพยาละแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งตัวอย่างไปให้นะครับ แล้วก็ทำส่งมาให้ผมทีเนาะดังนั้นในตอนนี้ก็แบ่งฝั่งกันก่อนครับใครจะเป็นเหลืองใครจะเป็นแดงก็แยกเลยครับเนาะโอเคครับครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับแป๊บนึงครับผมผมผม
สวัสดี ครับครับ
ขอถามนอกเรื่องนิดนึงครับไอ้ที่ผมให้ส่งส่งคำสั่งไอ้เปลี่ยนคำนำหน้า
ครับใช่ครับ
ชื่ออาจารย์เซ็นให้ผมยังครับ
ยัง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  ผมลืมอีกแล้วเดี๋ยวเอางี้ท่านชัยวัฒน์ท่านชัยวัฒน์ส่งไปให้พี่วิเนาะแล้วก็บอกพี่วิว่าพี่วิอาจารย์คณิตบอกว่าให้พี่วิปริ้นแล้วก็เตือนแกให้แกเซ็นหน่อย
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์
เดี๋ยวแกลืม
ครับครับ
อ่าโอเคส่งไปให้พี่วิเลย
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ส่วนของณชานนท์เดี๋ยวผมจะส่งเกรดให้วันนี้นะครับแล้วรอสักครู่
ครับขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยว เสร็จบล็อกสองนะครับเสร็จบล็อกสองเนี่ยทุกคนเตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะ ให้สอบภาษาอังกฤษกันทุกคนนะครับทุกคนจะต้องเข้าสอบนะฮะ
สอบ สอบวันไหนครับอาจารย์
เอ่ออาจจะเป็นอาทิตย์ที่เรามีกำหนดสอบกันนะครับ
สอบภาษาอังกฤษ
อาทิตย์ที่ห้าของเอ่ออาทิตย์ที่หกของของบล็อกที่สองเนี่ยครับ
อ่า
อาจารย์เชื่อว่าพวกเราทำได้คะแนนท็อปอยู่แล้วล่ะภาษาอังกฤษ
ไม่ทำครับ
อยากอยากให้แบบตั้งใจแบบเหมือนแบบตั้งใจอ่านแล้วแบบโหข้อสอบมันง่ายจังเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็อ่านแล้วก็กาไปเลย
ภาษาไทยอ่านไม่ออกครับอาจารย์
โอเค เดี๋ยวอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งผมส่งไปให้แล้วก็ ส่งมาภายในวันพรุ่งนี้ก็ได้อะผมให้พรุ่งนี้
อืม
นะครับจะได้
ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ได้จะได้ทำกันโอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
เอา
แบ่งกลุ่มไหมพี่แบ่งยังยัง
แบ่ง ยังไม่ได้แบ่งกันเลยเนี่ย
ผู้ใดอยู่กลุ่มไหนยังไงสอง
ออกมาได้เหรอ
พี่สบูสวัสดีพี่
กลุ่ม
สวัสดีน้องสวัสดี
เอาไงครับ
ก็ต้องแบ่งกันละกี่คนเนี่ย
เขาเขาแบ่งทางไหนแบ่งในไลน์
ก็
แบ่งในไลน์เนาะเขาออกกันหมดแล้วอ่ะ
เออแบ่งลองแบ่งในไลน์ดู
ครับ
นนท์ว่าไง
เอามัน
นนท์
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแบ่งกันในไลน์ก็ได้พี่ผมว่าจะเอาหัวข้อกันนี่แหละผมมีหัวข้อในใจอยู่ใช้กำลังคนไม่มาก
ข้ออะไร ได้
ก็แบ่งให้มันสูสีกันน่ะครับ เจ็ดคน
ผม
ให้ให้มันล้านล้านกันไป
เจ็ดคนเคิงเจ็ดคนเคิง
ผมมีหัวข้อแล้วนะพูดถึงแต่ว่าถ้า ถ้าจะเอาหัวข้อใครก็ว่ามา แต่ผมตั้งใจทำอยู่เรื่องนึงนะตอนนี้ผมคิดแข็งแล้ว เรื่องของธุรกิจผมผมร่างหัวข้อไว้แล้วรอรออาจารย์
อืม ยอดแล้ว
หัวหน้าสุพรรณีว่าไง
กำหนดหัวข้อ
จะแบ่งกันยังไง นะ
เดี๋ยวผมขอออกก่อนนะ
เอาให้หัวหน้าห้องดีกว่า